นี้ดิฉันอยู่ที่บริเวณด้านหน้าประตูเมืองปัตตานีนะคะซึ่งจะเห็นนะคะว่าระดับน้ำในค่ำคืนนี้นะคะลดต่ำลงกว่าช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมามากค่ะแต่ว่าน้ำยังคงท่วมถนนทั้งฝั่งขาเข้าแล้วก็ฝั่งขาออกตัวเมืองปัตตานีนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมในปัตตานีตอนนี้ถือว่าผ่านพ้นช่วงวิกฤตที่สุดไปแล้วเพราะว่าในหลายๆจุดนะคะสถานการณ์คลี่คลายลงแต่ก็มีบางจุดค่ะที่น้ำยังคงท่วมสูงอยู่นะคะไปลองดูจุดแรกกันก่อนค่ะในตัวเมืองของปัตตานีซึ่งเป็นพื้นที่ชั้นในเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยจุดที่ระดับน้ำยังสูงอยู่ค่อนข้างมากก็คือที่ชุมชนตะลูโบะและชุมชนตลาดโต้รุ่งค่ะที่นั่นเนี่ย มีบ้านที่อยู่ในชุมชนจมอยู่ใต้น้ำทั้งหมดเลยค่ะรถเล็กยังผ่านไม่ได้เลยนะคะตอนนี้เพราะว่าน้ำสูงตั้งแต่ระดับสะเอวไปถึงหน้าอกส่วนแถวถนนยะรังถนนอุดมวิถีตั้งแต่ด้านหน้ามัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีหน้าเทศบาลเมืองปัตตานีเป็นต้นไปบริเวณนั้นเนี่ยยังมีน้ำท่วมเต็มทั้งสองฝั่งถนนเช่นกันค่ะรถเล็กผ่านได้แต่ว่าต้องไปแบบช้าๆร้านค้าจำนวนหลายร้อยร้านเลยค่ะที่ยังต้องปิดให้บริการแบบไม่มีกำหนดนะคะเช่นเดียวกับในโซนถนนที่ตั้งของสถาบันการศึกษาต่างๆก็ยังมีน้ำท่วมสูงค่ะต้องประกาศปิดเรียนต่อไปอีกไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยอาชีวศึกษาวิทยาลัยการอาชีพหรือว่าวิทยาลัยเทคนิคนะคะ ส่วนที่อำเภอหนองจิกซึ่งปีนี้ถือว่าน้ำท่วมหนักมากวันนี้หลายพื้นที่เริ่มคลี่คลายค่ะยกเว้นที่บ้านดอนรักไม่เพียงตามถนนหนทางต่างๆยังมีน้ำท่วมสูงเป็นช่วงๆรถต่างๆต้องขับผ่านด้วยความระมัดระวังแล้วที่หมู่สามเกาะเปาะจุดนั้นเนี่ยยังถือว่าหนักเอาการเลยค่ะเพราะว่าเป็นชุมชนที่อยู่ติดกับริมคลองแล้วก็มีโรงเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมที่จมอยู่ใต้น้ำมีชาวบ้านแล้วก็นักเรียนที่นั่นราวหนึ่งร้อยห้าสิบคนซึ่งในจำนวนนี้มีคนเด็กแล้วก็มีคนแก่แล้วก็เด็กนะคะที่กำลังป่วยติดค้างอยู่ด้านในด้วยไม่สามารถออกมาได้ค่ะแล้วก็เริ่มจะขาดอาหารบ้านเนี่ยน้ำท่วมมาหลายวันวันนี้ทางจังหวัดปัตตานีเองค่ะพยายามที่จะลงไปแก้ไขที่นั่นหลังจากที่พยายามมาหลายวันนะคะแต่ว่ามันค่อนข้างลำบากเพราะว่าน้ำมันเชี่ยวติดคลองค่ะไม่สามารถจะเอาเรือเนี่ยเข้าไปได้ต้องใช้เพียงเจ็ตสกีเท่านั้นค่ะวันนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนางพาติมอสดิยามูค่ะก็เลยลงไปบัญชาการเหตุการณ์ด้วยตัวเองเลยหลังจากที่มีการประสานขอความช่วยเหลือนำเจ็ตสกีของคุณเปิ้ลนาคอนแล้วก็ทีมงานเข้าไปในพื้นที่ค่ะเพื่อนำอาหารที่ปรุงสุกแล้วก็นำดื่มเข้าไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยด้านในแล้วก็รับตัวผู้ป่วยออกมารักษาด้านนอกด้วยแต่ว่าการช่วยเหลือวันนี้กว่าจะทำได้สำเร็จนะคะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าเป็นไปแบบทุลักทุเลมากเพราะว่าตรงบ้านดอนรักจุดที่จะนำเจ็ตสกีลงไปที่เกาะเปาะเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เลี้ยงปลาในกระชังค่ะดังนั้นเจ็ตสกีผ่านจุดนี้ไม่ได้อันตรายก็เลยต้องมีการปรับแผนกันใหม่หน้างานเพื่อให้สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้ได้ทันก่อนค่ำเพราะว่าไม่อย่างนั้นก็จะยิ่งอันตรายแล้วก็ทำให้การช่วยเหลือลำบากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะอยากให้คุณผู้ฟังไปฟังเสียงแล้วก็ดูภาพในช่วงที่มีการวางแผนปฏิบัติการในครั้งนี้ร่วมกันระหว่างผู้ว่าปัตตานีแล้วก็ทีมงานของคุณเปิ้ลกันหน่อยค่ะ ด้านในเนี่ยมีชาวบ้านอยู่ประมาณกี่
อ่าตอนนี้ที่อยู่ข้างในร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบสองคน
ร้อยห้าสิบสองคน
ชุมชนที่
คนไข้คนไม่สบายเนี่ยเราออกหมดแล้ว แต่เหลือเด็กเหลืออะไรที่ยังดูแลตัวเองได้ แต่ประเด็นคือเราต้องเอาน้ำไปให้เขา น้ำกับข้าวถูกต้องใช่ไหมอ่า ตอนนี้เราขนน้ำมา
ซึ่งจุดนี้ถือว่าตอนนี้วิกฤตที่สุดในพื้นที่
คือไอความเป็นไอความยังยังไอวิกฤตที่สุดน่ะมันได้ผ่านเวลาของมันไปแล้วเมื่อคืน แต่วันนี้มันเข้าสู่ภาวะคลี่คลายเราไม่อยากบอกว่าเราวิกฤตนะ ตอนนี้เราเริ่มคลี่คลายแล้ว
ปัญหาสำคัญในการเข้าไปด้านในคืออะไรคะ
การที่เราจะลำเลียงเอาเจตสกีลงไป เพราะว่าตรงนี้จุดจุดแรกที่เราประเมินไว้เมื่อวานตรงนี้มันเต็มหมดแล้ว เราคิดว่าเราสามารถลากลงไปได้เลย แต่ตอนนี้จุดตรงนี้มันแห้ง เพราะฉะนั้นพอมันแห้งแล้วปัญหาคือเราจะลากเจตสกีไม่ได้ แต่ในขณะเดียวจะเอารถสิบล้อลงในเส้นอย่างนี้เราก็ไม่มั่นใจ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วย
อันนี้จากที่พี่เปิ้ลลงพื้นที่มาแบบหลาย ๆ ที่อะค่ะถือว่าเป็นงานหินไหมคะสำหรับเคสนี้
อ่าฮะ อันนี้ไม่หินมากไม่หินมากเพราะว่ามันยังไม่มีกระแสน้ำเชี่ยวให้เราให้เราให้เราแก้โจทย์นี้แต่ แต่มันจะหินตรงที่มันต้องใช้แรงคนเนี่ยที่จะต้องลาก
เจตสกีเข้าไปช่วงต้นก่อน
ลากไป ใช่ไปช่วงต้นก่อนค่อนข้างจะไกลฮะจะหนักหน่อย
ค่ะ แต่ถ้าเราเข้าไปได้แล้วค่ะว่าน่าจะทำเวลาทำภารกิจได้
ทีแรกอยากจะลงตรงนี้เลย
ค่ะ
ทีแรกอยากจะลงตรงนี้แต่ดูดิเชือกกระชังมันเต็มเลยเออมันจะลงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องหาทางเอาลงตรงนี้ก่อนนะฮะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีบอกนะคะว่าภาพรวมสถานการณ์น้ำในจังหวัดปัตตานีวันนี้ถือว่าคลี่คลายลงมากค่ะแต่ว่าชาวปัตตานีนั้นยังจะต้องอยู่กับน้ำท่วมขังแบบนี้ไปอีกหลายวันค่ะอย่างน้อยๆก็คือถึงวันที่สี่ธันวาคมหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นค่ะจากปัจจัยหลักๆสองอย่างก็คือหนึ่งค่ะอิทธิพลของน้ำทะเลหนุนแล้วก็สองก็คือการปล่อยน้ำจากเขื่อนบางลางจังหวัดยะลาซึ่งตอนนี้เก็บกักน้ำไว้ในปริมาณที่มากจนจำเป็นต้องระบายน้ำออกมาค่ะเพื่อที่จะลดความเสี่ยงของเขื่อนเพราะว่าตลอดเจ็ดวันที่ผ่านมานั้นเขื่อนบางลางได้ทำหน้าที่บรรเทาอุทกภัยให้กับประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยการจัดเก็บน้ำเอาไว้ในปริมาณที่มากถึงสี่ร้อยล้านลูกบาศก์เมตรนะคะโดยเริ่มปล่อยน้ำมาแล้วตั้งแต่วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้อีกวันค่ะดังนั้นก็จะทำให้ระดับน้ำในหลายพื้นที่ของจังหวัดยะลาและจังหวัดปัตตานีเพิ่มสูงขึ้นหรือไม่ก็อยู่ในสภาวะที่ทรงตัวแบบนี้ไปก่อนแม้ว่าจะไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มและวันนี้ก็เริ่มเห็นแสงแดดบ้างแล้วก็ตามนะคะส่วนพื้นที่รอบนอกของจังหวัดปัตตานีที่เคยท่วมหนักๆค่ะอย่างเช่นที่อำเภอทุ่งยางแดงอำเภอสายบุรีอำเภอยะรังก็เริ่มคลี่คลายลงแล้วเหมือนกันค่ะยกเว้นพื้นที่ที่อยู่ติดริมแม่น้ำสายบุรีซึ่งจะยังคงมีน้ำท่วมสูงกว่าจุดอื่นๆซึ่งมาถึงวันนี้นะคะผู้ว่าปัตตานีก็บอกว่าปัตตานีนั้นผ่านพ้นช่วงเวลาที่วิกฤตที่สุดไปแล้วตอนนี้ก็ต้องรอให้น้ำค่อยๆระบายออกนะคะน้ำท่วมที่ปัตตานีรอบนี้เสียหายเป็นวงกว้างคุณผู้ชมคะทรัพย์สินจำนวนมากของชาวบ้านได้รับความเสียหายเก็บแล้วก็ขนย้ายไม่ทันวันนี้บังเอิญมากค่ะทีมข่าวเนี่ยไปพบกับนายตำรวจคนหนึ่งร้อยตำรวจโทตนะค่ะรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.ตุยงอำเภอหนองจิก เราไปเห็นเขากำลังใช้ผ้าเนี่ยค่ะเช็ดรูปถ่ายแล้วก็เอามาผึ่งแดดเนี่ยค่ะเข้าไปสอบถามดูก็ถึงรู้ว่ารูปที่เขากำลังเช็ดอยู่นั้นเนี่ยก็คือภาพถ่ายที่เขาแต่งงานเมื่อปีสามหกเขาบอกว่าน้ำเนี่ยท่วมแฟลตตำรวจ ของในบ้านจมหมดเลยค่ะรูปถ่ายแต่งงานก็จมแต่ว่ามันเป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจค่ะพอเห็นแสงแดดมานิดหน่อยวันนี้ก็เลยรีบเอามาเช็ดทำความสะอาดซะหน่อยนึงนะคะไปฟังเสียงของนายตำรวจท่านนี้ดูค่ะ
เนี่ยมันลอยอยู่นี่แหละน้องก็บอกว่าเออเห็นรูปพี่อยู่เขาก็เก็บมาตั้งหน้ารถ
ค่ะ กี่สิบปีแล้วคะรูปนี้เนี่ย
รูปนี้แต่งงานก็ปีสามหก
สามหก
สามหกก็สามสิบสามสิบสองปี
ที่บ้านนอกจากรูปแล้วอย่างอื่นเก็บทันไหมคะ
ไม่ทันครับ
หมดเลย
หมดเลย
อันนี้เหลืออันนี้ยังพอมาเช็ดได้
ได้ครับได้ครับอันนี้ลอยน้ำไหมลอยน้ำออกมา
อ๋อแสดงว่าลอยมาจากแฟลตตำรวจอ๋อค่ะค่ะค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณนะคะ
ลอยน้ำออกมา ลอยจากเป็ดครับ ครับ ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้าภรรยาของนายตำรวจท่านนี้ดูข่าวอยู่นะคะอาจจะพอยิ้มได้บ้างในภาวะที่น้ำท่วมหนักๆแบบนี้นะคะ